สบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดี FC ทุกท่าน พบพ้อกับซ่องแม่น้องแก้มบุ๋มเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เฮาสิมากินตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ย หลายคนมีแต่สาวๆ ทั้งนั้นเลยพี่น้อง บ่จักสาวอ้วน บ่จักสาวจ่อย บ่จักสาว <laughs> สำหรับพี่แต่สาวพี่น้อง
เกลือนะมี
เออ ป๊าดโธ่พี่น้องเอ้ย
อยู่ไส อันนี้เด้
กินนำกันเด้อป้าลุงทุกๆ ท่าน เฮ้ย โตอย่าบังกล้องเต็งเด้อ กินนำกันเด้อจ้าพี่น้อง
มามา
สู่คู่สู่คน มื้อนี้แม่น้องแก้มบุ๋มกินตำบักหุ่งยามค่ำๆ พี่น้องเอ้ย เฮือนแม่น้องแก้มบุ๋มเองเด้อพี่น้องเด้อ กินตำบักหุ่งนำกันเด้อป้าลุง ทุกๆ ท่าน มือกล้องก็บ่อยู่เลยพี่น้องเอ้ย นางแก้มบุ๋มเมือเลย ดีแซ่บบ่เฮ้ย เฮ้ย ทักทายพี่น้องเด้อบ่เฮ้ย
สบายดีพี่น้อง
นางอ้วน
สบายดีพี่น้อง
สาวคนนั้นเด้
สบายดี
เฮ้ย ได้ยินแต่เสียงค่ะ คือบ่เห็นคนวะ
แซ่บหลาย
สบายดีพี่น้อง
มีแต่ผู้สาวเด้อพี่น้องเด้อ ทางนั้นน่ะผู้สาวเด้อพี่น้องนะ
นี่กับแม่
เสื้อแดงกับแม่นพี่น้องเอ้ย ลอยผัวมาเลยจ้าติ เว้าหยอกเด้อพี่น้องเด้อ เขายังบ่มีดอก
กินได้
แม่น้องแก้มบุ๋มเว้าลิ้นเว้าหัวไปนี่แหละพี่น้องเอ้ย ตำบักหุ่งฝีมืออาเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นเป็นคนตำ อาอ้วนที่นั่งทางนี้เนี่ยพี่น้องเอ้ย <laughs> นั่งทั้งสุดๆ
ยัง
นำกันนะพี่น้องเด้อ
บ่
กินอยู่เฮือนไผแม่น้องแก้มบุ๋มแคบแคบพี่น้องเอ้ย มันบ่มีโต๊ะนั่งคือหมู่เนาะ นั่งแบบนี้แหละ ธรรมชาตินี่แหละ
เห็นเนาะ
กล้องแม่น้องแก้มบุ๋มจักว่าสิมืดมัวอยู่บ่จักพี่น้องเอ้ย
คือจะว่าเค็ม
ถามคุณแจง
กินนำกันเด้อป้าลุงทุกๆ ท่าน ที่เข้ามาฮับชมช่องแม่น้องแก้มบุ๋ม เฮ้ย ตั้งตรงนี้แหละ
เด้อ
ตั้งน้อยแล้วตก
ทิบข่าวเต็มนี้เลย
เอามา
กับสบายดีพี่น้อง กินตำหุ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ยามแลงเด้อ
เป็นโมงเลย
นี่คือข้าวเพลของเฮาเนาะ จะโตกินข้าวเพลบ่มื้อนี้
นี่แหละครับเพล
กัน ตอนนี้ก็ 3 โมงแล้วพี่น้องเอ้ย
เอามาเมื่อนั้นเลยแม่ ว่าสิพัดเอาบ่ได้พัดเมื่อนี้
เอามาใช่เลยเหรอ
แซ่บพี่น้องเอ้ย ตำหุ่ง
คุณพันไปเลย
ไปเนี่ย
พักกันจะมาบ้านมา
นาเรียมา
พักเลย พักเห็น พัดแซ่บ พัดแล้วมันกรอบ
พี่น้องแล้วครับบ่งกับบ่รู้จัก
นั่นเรียกปูไปจอย
ฮะ
นั่นเรียกปูไปจอย
กินนำกันได้อป้าลุง แซ่บแห้ง
มันก็เข้มหมดเข้ม
ยังว่าเค็ม
แซ่บเหรอ
อร่อยมาก
มันหิวข้าวบ่
สดทั้ง
บ่โต
มาเด้อมาเด้อ
เออ
มันข่าวเด้อ ข่าวโต ยังเลย
กินเลยนะผม
มาติบข่าวเต็มมาไป
ฮัลโหล
กินน้ำกันเด้อพี่น้องกินข้าวเด้อยามค่ำๆ
มาแล้วแม่
เด้อ
พี่มาหลังนะพี่
แม่
แซ่บ
บ่บังกล้อง
แซ่บหลายพี่น้อง
มันนั่งนะ
พี่มานั่งพี่น้องอย่ามาบังกล้องพี่มา
เอากินนี่
อยากไปดู
ข้าวเดียว
เออ
เออกันซื้อขนาดลงไม่เอาไป
เนี่ยมันมาสั่น
ไม่ใช่บริซื้อไปใช้
เกิบเข้าซีถึงบ่คือกัน
ยังยอมแล้วเกือบเย็นก็ถิ่มเลย มาเกมก็อีกบุมยังว่า น้อยเนาะ
กัดมะเขือพี่น้องเอ้ย แซ่บหลาย อาอ้วนตำสุดยอดเลยมื้อหน้าสินำเพิ่นมาใหม่พี่น้องเอ้ย ถ้าตำแซ่บนะแม่น้องแก้มบุ๋ม นำตลอดแหละขยามหิว
อีกประเด็นนะพี่นะ
กินคำเดียวบ่
เอาแม่ประเด็กจะมา
ไปแหลกนัวนัวนะ
พี่มานั่งพี่น้อง เวทมา พอน้องแก้มบุ๋มก็กินพี่น้องเอ้ยเพิ่นอายกล้อง
ข่าวที่ไหนจะเอา ข้าวไปเรียก
พาไปเวียกบ่
ข้าวไปปั้นเข่า
ยังพันปั่นอยู่
เข้าไปแล้ว
ไปนะ
รถไฟ
ใช่
เราลงใส่บ่ โอ้ย หิวแฮงพี่น้องเอ้ย ประมาทค่ะบ่จะกินข้าวเบิดได้
มา
เล่นกินเบิดนะ
พักคุยกันหลายๆป้าลุง ทำจะกินเลยแหละ
กินไอ้ปลาดอกปลาแดกเนี่ยแซ่บ
แซ่บแซ่บให้กินกินเลย
เผ็ด
ก็
เฮ้ย
บ่เผ็ดเนาะ
พอดีเลย
โตกระซุ่มกันดูอยู่บ่อยู่บ้าน
ยำเวียดมันก็ไป ร้านเฮือนปลาไก่ละ
จะได้เงินเราทางไหน
คนละภาคฟัง
เงินเก่าๆหลังใหญ่ๆเนี่ย
ถามกันดินนะบ่
เพิ่น เคยโอนะ
อืมฟังเงินเดือนเงินโอแหละมันนะ
เพื่อนดินนั่นพามาอยู่บ่
เงินรับมา
ตอนนั้นน่ะเพื่อนใหม่โอมีน
อืมเอามา
ว่าเพื่อนไผ่
เพื่อนดินพามาเพื่อนเบื่อ
เพื่อนดินผ้าไหมนะไม่ใช่ เพื่อนประเกตนะ เออเพื่อนดินผ้าไหมเพื่อนปล่อยโกง
อืมแซ่บหลายพี่น้องเลย
บางงอบางงอ
ให้ปิ้งปลายาย
น้องเบาซีกูมาเห็ดเพื่อนไอ้ตู่นะ
อยู่ใน
เออ
เออ
แซ่บเด้อพี่น้องแซ่บเด้อแม่น้องแก้มบุ๋มจะกินยำค่ำๆบ่ได้กินแต่เฮิงเลยนะอ้วน
อืม
เฮาก็บ่ได้ซุ่มกันหลาย หลายทิศเลยพี่น้องเอ้ย
ข้าวเกี่ยวข้าว
จะเกี่ยวข้าวแล้ว
อืมไปกับข้าวเวียก
จีกตอนไปแรกเด้อพี่น้อง
อืม
เค็มๆจังหน่อย
มุกเลยเนาะ
แซ่บนะเว้ย
เรียกใครเลย
หืม
เอาอยู่บนบ่
ของข่อยมันกินแล้ว เจียวฝรั่ง
มีแต่ผมน่ะ
อืม
เต็งน่ะสวยขาวมีแต่ผมเต็งไม่หนึ่งกับคนได้หนึ่งมันสวย
ผมหล่นบ่
อืม
อืม แซ่บพี่น้องนะ
เอาเพชร
เป็นแฮง
เออเขาลืมกินข้าว
อืม
อืมเต็งว่าอยู่โตคืออิ่มไว้แท้เต็งเต็งน่ะกินเซยแล้วเต็ง
กูหิวข้าวลืม
อืมกูหิวข้าวลืมกินข้าวพี่น้องเอ้ยแม่น้องแก้มบุ๋มบ่ได้ลืมจักดีอันเรื่องหิว
เอามาในติบข้าว
เอามาป่ะ มาก็พี่น้อง
อ่ะ
อืม แต่ว่ากล้องแม่น้องแก้มบุ๋มกับมืดไปบ่จ้าพี่น้อง
อ่ะ
มาแล้ว
บ่แม่นดำธรรมดาดำแล้วก็แข็ง
อืม
คนทำแบบนี้เห็นเนาะ
อืม แพง
นัวในตอนประเด็ก
อืม
เป็นแฮงเนาะ
แซ่บพี่น้องแซ่บ
พริกมาพริกอันนี้มันเผ็ด
พริกบอกพื้นบ้านนะเนาะ
เนยบอกกระถิน
อืม ต้องก็กินอย่างเดียวพี่น้อง บ่ปากบ่เว้าเลยหิวแฮง
เต็งจะ ปากเต็งคือว่าเค็มจุตัวบ่เค็ม
ธรรมดา
บ่ได้เค็มจากนี้
กินเค็มอ่ะ
พอดี
อ่ะพอดี
นี่ อีนี่ก็เค็ม
พอดีแซ่บ
นัวแกนัวแก
นัว
แล้วผ้าบอกเค็มก็เค็มจริงนะ
เอา
มันผิดพลาดบ่ได้เค็ม
ถูกรอบ
ตื่มแล้วก็ตื่มแล้วซีมทั้งเทิงมาหาเนี่ยมันเลยลงอยู่ลุ่ม
เติมแล้วก็เติมเข้าไปนะ พอดีแซ่บน้อยเนาะ อ้อโหมพี่น้องเอ้ยกินน้ำแมลงแซ่บ เพื่อสิได้ซุ่มกันอีกเนาะ แซ่บหลาย
เจ้าบ่เผ็ดบ่
พอดีเลย
เผ็ดแฮง
แล้วเคยมึงตำมือให้เด็กอ่ะ ปลามัวพันจนไห้
ใครตำ
เอาเจม
เบิ่งกล้องให้น้องแก้มบุ๋มก่อน พี่น้อง คลิปนี้ก็สิดำลาพาจากพี่น้องไปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่น้องแก้มบุ๋มเลยเด้อพี่น้องเด้อ ฝากเบิ่งฝากส้มต่อไปพี่น้องสบายดี